สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ อ่า วัดหัวกระบือนะครับไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะครับผม นะผมก็จะพามาดูบรรยากาศ ภายในวัดหัวกระบือนะ โอเค นะ เขาก็จะมาส่งน้ำพระ ไม่เป็นไรไม่ไม่ส่งเลยเดี๋ยวค่อยดูถ่ายวิดีโอ นี่นะผมก็ พาแฟนมาทำบุญแล้วก็ผมก็แวะมา ทำบุญส่งน้ำพระด้วยนะครับ เอาเจ้าถักถังหนึ่งก็ได้แล้วแก้วสักสองใบก็ส่งด้วย เห็นนะ วันนี้ ไม่ได้ใส่แว่นตานะแดดมันค่อนข้างแรงหน่อย นะครับ เดี๋ยวส่งน้ำพระ เงินทอง ขอให้มีสติปัญญา เงินทองไหลมาเทมาเด้อ ก็ให้ใจเย็นๆเออ อะไรก็สง่าผ่าเผยเด้อ สาธุ นะ ก็หลายรูปนะส่งน้ำพระ นะครับผม นะ ก็ส่งน้ำพระกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ให้มีงานเยอะๆนะครับขอให้มีงานเยอะๆ พระนอน พระนอนคนเกิดวันอังคาร อืม อืม เหงื่อตกเลย อ่ะ อืมข้างหน้าปก เอาแค่นี้แล้วค่อย นี่นะก็ตามนี้เลยนะครับบรรยากาศ นะ ก็จะมีการส่งน้ำพระแบบนี้นะครับก็เยอะอยู่นะมีทั้งไทยและเทศนะครับ นะนี่ ก็มา นี่นะด้านหลัง แดดแรงนะครับผมแดดประมาณกลางๆนะคนค่อนข้างเยอะตอนแรกคิดว่าไม่มีคนเท่าไหร่นะตอนนี้คนมาทำบุญ ที่ในที่วัดไอหัวกระบือเนี่ย เยอะมากนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆหน้าวัดนะครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะ นะ แต่ก็ไปก็วันนี้ก็มาบูชาพระนะครับ แล้วก็เปิดเนตรเรียบร้อยนะครับเปิดเปิดเนตรที่ในวัดหัวกระบือนะครับ พาดูสักหน่อยหนึ่งนะบรรยากาศ ในโซน แต่ว่าร้านนี้เขาปิดวันนี้นะครับแต่ว่า รู้สึกว่า ผู้คนเยอะมากนะครับแล้วก็ เพื่อนต่างชาติ ประเทศเมียนมานะเต็มเลยนะครับผม ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้นะบรรยากาศด้านใน เขาเรียกว่าขนมอะไรกันเนี่ยอ๋อขนมบาบินอ๋อนี่นะขนมบาบินอยู่วัดหัวกระบือ อ่ะ ข้ามไปก็ได้ นะคนค่อนข้างเยอะนะครับก็ถ่ายวิดีโออาจจะไม่หมดเท่าไหร่นะก็ ข้ามสะพานจะไปที่จอดรถ ราคามาฟังนี่นะ มาฟังนะ ว่าในที่จอดรถบริเวณวัดเนี่ยไม่พอนะครับก็ จอดรถไว้หลังวัด ป่าเล็กเต็มเลย นะ